สวัสดีครับอาจารย์ มีอีกคู่หนึ่งฮะ คู่จิ้นอีกคู่หนึ่งที่ผมงงมาก เวียร์พีคครับ คู่นี้คือยังไงครับอาจารย์
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับแน่ ผม ผมจะมีมุมมองใหม่ๆครับต่อไปผมอาจจะถ้าแฟนคลับไม่อยากเอ่ยชื่อก็บอกมาแต่ถ้าไม่ไม่บอกเนี่ยบางคนเสนอประเด็นอะไรแบบนี้ผมก็จะบอกว่าก็จะขึ้นชื่อให้เลยครับเนี่ยเผื่อแฟนคลับก็จะสนใจนะครับก็คู่เนี้ยเหมือนกับว่าเออเราเราเราขอบคุณแฟนคลับเข้มมุกใช่ไหมแล้วเราก็เปิดโอกาสให้คนน่ะมาเม้นอยากฟังเรื่องอะไรคุณชานนท์ก็เม้นมาหรือใครอยากจะเม้นเพิ่มก็เม้นมา ในในในส่วนที่เป็นชุมชนนะที่เราเปิดให้เม้นนะหรือจะเม้นในช่องเราหรือในคลิปไหนก็แล้วแต่ก็บอกมาเราก็จัดให้แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเข้มมุกดา อีกประเด็นนะอาจารย์บอลอาจจะลืมบอกไปอาจารย์บอลไปตรวจสถิติในเว็บบอกว่าแฟนคลับเข้มมุกดานี่ดูดูคลิปของเราเนี่ยจบหรือเกือบจบเลยใช่ไหมฮะไม่ข้ามโฆษณาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ไม่ข้ามโฆษณาด้วย
เออต้องขอบคุณ
ผมขอบคุณความเหนียวแน่นของแฟนคลับของเข้มกับมุก
อ่ะ อ่า ใช่นะอ่ะกลับมาเรื่องเวียกับพีคนะ อ่าผมก็เลยถามคุณชานนท์ว่าคุณชอบอันดับหนึ่งใช่ไหม ผมไม่เคยดู และพีคไม่ใช่นางเอกที่ผมชอบนะแต่ไม่ได้ว่าเขาไม่เสียอะไรนะแต่มันไม่ใช่สเปคผมเท่าไหร่ นะแต่คุณชานนท์ขอมาก็จัดให้แต่จริงๆผมจะบอกอาจารย์บอลว่า จริงๆอ่ะจะว่าสเปคก็ไม่ถูกเพราะว่าเวลาผมชอบนางเอกนะนางเอกส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สเปคผมอ่ะคือปกติผมจะนอกชอบหน้าตาหรือนิสัยหนักไปทางนางร้ายมากกว่าครับอาจารย์บอล
อืม
นะ นั่นแหละนั่นแหละ ถ้าเป็นสเปคเนี่ยนิดนึงก็น่าจะเป็นน้องจีน่านะส่วนคนอื่นนี่ยังไม่ใช่ไงแต่ชอบเพราะว่าอะไรบางอย่างนะครับโอเค
ครับ
ผมดูแค่ตัวอย่างละกันในพันทิปเนี่ยฟินกระจายเลยครับ เวียพีคนะครับ
ยังไงฮะอาจารย์
เขาบอกพีคในเรื่องเนี่ยอาจจะเพราะพีคหน้าหวานตัวเล็กอรชรอ่อนแอนจึงเหมาะกับเวียที่คมเข้ม นะครับ
ครับ ครับ
เออแล้วก็แบบมีฉากที่แบบกอดกันน่ะเขาก็บอกมุงมิงมากแบบ คือแบบหลายประเด็นมากอ่ะนะครับผมก็จำไม่ได้ในไอ้ไอ้รูปที่ถ่ายมาเป็นเตรียมคลิปเนี่ยก็ไม่ชัดแต่ผมเท่าที่ผมจำได้คือดูแล้วบิดไปบิดมา ประพร
<laughs>
ดูแล้วบิดไปบิดมาแล้วบอกพีคนี่อ่อยอย่างดีไงเป็นหมอจะอ่อยมากไม่ได้ไงแต่เขามีวิธีการอ่อย
เออ
ที่แบบเออที่ทำให้เวียมาแบบอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะโอ้โหแบบ ก็เลยทำให้แฟนคลับเนี่ย เขาฟินมากนะฮะดูไปก็บิดไปนะครับผมก็ไม่แปลกที่
ครับผม
คุณชานนท์เขา แบบ ฟินนะฮะคุณชานนท์เนี่ย ฟินนะอาจารย์จะมีอะไรเม้นเกี่ยวกับอ่า
ครับ
เวียพีคหรือว่าพีคหรือว่าเวียครับ
เออก็ไม่มีนะครับเพราะว่าคู่นี้ผมไม่ค่อยได้ตามอะครับผม
อ๋อและอาจารย์บอลตามคู่ไหนครับ
เออส่วนใหญ่ตอนนี้ผมตามพวกช่องสามมากกว่าครับ
อ่าอ่าช่องสามคือตามใครครับ
ก็ผมดูเพิ่งจบไปครับบาปอยุติธรรมอะครับ
อ๋อโอเค
มีนากับกับเอ่อบอยปกรณ์นะครับผมชอบคู่นั้นครับ
นะ อ่าผมยังย้ำอ่าโอเคผมยังย้ำคำเดิมนะ ว่าผมชอบน้องจีน่ามาก แต่ว่าในเรื่องเนี่ยนะปกติบอยเนี่ยผมเฉยๆกับเขานะแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้
ครับครับ
เขาเล่นแล้วหล่อแล้วก็เข้มมากคือผู้กำกับอะติวได้อย่างดีไงและอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนพลิกชีวิตบอยนะถึงแม้เรื่องนี้เรตติ้งยังไม่ดีมากนะแต่ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยน พลิกชีวิตได้ นะครับอ่ะนอกเรื่องไปเยอะแล้วจริงๆประเด็นนี้ก็มีให้วิเคราะห์เยอะอยากจะให้วิเคราะห์ก็เมนมาคือเรื่องนี้เล่นดีทุกตัวไงคือบางทีนักแสดงเขาเก่งระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ผู้กำกับที่ดีจะจะรีดเลนให้เก่งกว่าเดิมอีกแล้วบอยแม่งหล่อมากเรื่องนี้คือมันคือบอยอาจจะต้องมีบุคลิกที่เข้มแบบเนี้ยแล้วก็แบบ
ครับ ครับ ครับ
เออดูแบบเนี้ยมันจะดูแบบมีอะไรอ่ะนั่นแหละ
ครับ
อ่ะกลับมาเวียพีคนะฮะ คือเวียพีคเนี่ยนะ เออผมก็คิดว่าก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกมาอาจจะดูแนวหวานๆดูแบบ อ่าดูแบบ อรชรอ้อนแอนน่ะมันก็จะจะนั่นคืออย่างนี้ถ้าพูดถึงหน้าแบบหวานๆแล้วดูทนุถนอมเนี่ยก็จะมีทิสาคนหนึ่งนะแต่ว่า แต่ผมน่ะชอบเวียทิสามากกว่านะ
ครับ
แล้วแล้วเผลอคุณชานนท์ก็ชอบมากกว่าแต่อย่างน้อยอันนี้เขาก็ชอบเหมือนกันเขาเคยบอกผมนานแล้วคุณชานนท์ก็ชอบมาคุยคุยเม้นๆเนี่ยแต่ผมบอกงี้ว่า มันจะฟินคนละแบบ อันนี้ผมพยายามตีความคุณชานนท์นะคือทิสาเนี่ยนะถึงแม้เขาจะสวยหวานนะเออและส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมชอบทิสาเนี่ยเพราะถ้าหน้าเขาหวานเว้ยแต่แต่มันก็มีแฝงความคมไงคือเป็นหมวยคมอ่ะอ๋อแล้วบุคลิกเขาจะแข็งหน่อยนึงคือจะมีความอ่อนแต่ว่าก็แข็งนะเออผมว่าลงตัวผมชอบผู้หญิงแข็งๆหน่อยไง
ครับ อืมอืม
ย้ำนะครับแข็งแข็งไม่ได้ว่าไม่ดีนะ
ครับ
เออเพราะถ้าไม่ดีเนี่ยผมคงไม่ชอบทิสามากๆหรอกในฐานะดารานะนั่นแหละ นั่นแหละคือมันมีความแข็งอ่ะคุณนายรัตวันนะง่ายคือคุณนายรัตวันนะแต่พีคเนี่ยมองหน้าปุ๊บมันอ่อนไงเออมันมันดูแบบอ่อนแอมันดูแบบอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะบ้ามันก็เลยเป็นความฟินอีกรูปแบบหนึ่งไงเข้าใจไหม
อืม ครับ ครับ
เออนั่นแหละประมาณนี้เลยครับอาจารย์บอล
ครับ ครับผมอาจารย์จะฝากอะไรให้กับแฟนๆไหมครับ
ก็ฝากว่าเอ่อคนเราเนี่ยนะอาจจะมีสเปคหรือความชอบในหนังต่างๆที่มันหลากหลายนะเออซึ่งผมไม่ปิดกั้นเม้นมาได้เนี่ยอย่างคุณชานนท์เม้นมาแบบนี้ผมก็จัดให้นะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยากจะเม้นอะไรอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาก็จัดให้นะครับผมยินดีครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ